ค่ะ
มารับแล้วครับ
ทำไมมาป่านนี้ล่ะคะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ฉันจะไปทำงานสายนะคะ
ต้องขอโทษด้วยครับ
ใช้ไม่ได้เลยค่ะ เร็วค่ะ
ไอ้หนูไอ้หนูโทษทีนะ รู้จักโรงพยาบาลศิริราชไหมลูก
รู้จักครับ ทำไมเหรอครับลุง
พอดีลูกลุงโดนรถชนนะลุงเพิ่งมาจากต่างจังหวัดจะไปเยี่ยมลูกมันพอรู้ทางบ้างไหม
เดี๋ยวผมต้องขับผ่านพอดีครับ อย่างนั้นลุงไป รถผมเลยก็ได้นะครับ
จะดีเลยลูกรถแพงๆลุงเกรงใจ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ คุณลุง เชิญเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากพ่อหนุ่มเอ้ยเจริญเจริญลูก จะดีเลยลูกรถแพงๆทำรถ เพื่อนขอบคุณมากนะลูกนะ
นี่คุณมารับช้าก็ช้า นี่แถมยังเอารถบริษัทมารับคนสกปรกขึ้นบนรถอีกอ่ะ เดี๋ยวฉันจะโทรฟ้องบอสให้ไล่คุณออกเลยนะ
เชิญเลยครับ
ทำไมอีกอ่ะ
คุณตั้ม ตกลงผมไม่รับผู้จัดการคนนี้เข้าทำงานแล้วนะ ใช่ ที่ผมมารับเองนี่แหละ
อ้าว คุณเป็นเจ้าของเหรอคะ
ใช่ครับ และผมไม่สามารถรับคนที่เก่ง แต่ว่าไม่มีคุณธรรมอย่างคุณน่ะ เข้าทำงานได้แล้วนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ผ่านการทดสอบ
คือหนูไม่รู้จริงๆอะค่ะ
เสียใจด้วยครับ
ขอโทษค่ะ